หนึ่งเคล็ดลับแบบญี่ปุ่นที่ตามปรัชญาญี่ปุ่นที่ว่าอิจิโกะอิจิเอะที่เรียกความโชคดีให้เราต้องมาเจอกันวันนี้ไง สวัสดีครับเพื่อนๆผมMr.Prakongนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปรัชญาของญี่ปุ่นนะครับ ตามชื่อเพจของผมเลยที่ชื่อว่าผู้รับเหมาเอาสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆแล้วในการดำรงชีวิตของMr.Prakongเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนนะครับจากวิถีที่ไทยแท้เลยเนี่ยมาเป็นญี่ปุ่นเนื่องด้วยว่าเจอวิกฤตนะครับในชีวิตครั้งหนึ่งเมื่อสิบปีที่แล้ววิกฤตนี้ความหมายก็คือว่าอ่าไม่ไม่มีหนทางที่จะแก้ปัญหาได้แล้วนะครับหมายถึงว่าใช้ชีวิตแบบเช้าชามเย็นชามนะครับก็เลยมีจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือว่าการที่จะปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะครับซึ่งMr.Prakongในช่วงนั้นก็หาวิธีที่จะปรับปรุงตัวเองอย่างมากและโชคดีที่หลังจากนั้นไม่นานMr.Prakongก็ได้เข้าทำงานร่วมกับบริษัทญี่ปุ่นซึ่งหลังจากนั้นทำให้ผมเชื่อว่าแนวความคิดนี้แหละที่จะส่งเสริมการใช้ชีวิตของผมMr.Prakongให้ดีขึ้นและวันนี้ผมก็ได้ตอกย้ำและได้เรียนรู้เพิ่มเติมวันนี้มีคำว่าอิจิโกะอิจิเอะมาแล้วมันคืออะไรมันเริ่มต้นจากเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะมีการชงชาแล้วก็จะมีแขกมาเยี่ยมเยียนที่บ้านนะครับ แล้วก็เจ้าของบ้านนี่ก็จะชงชาให้ดื่ม หมายถึงว่าการพบกันครั้งนี้ มันจะค่อยๆละเมียดละไมค่อยๆบรรจงที่จะคุยกัน ใส่ใจในสาระการชงชานะครับให้เกียรติซึ่งกันและกัน หลักการก็คือว่าใช้ชีวิตอยู่กับคนทุกคนเปรียบเสมือนว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมอบคุณค่าให้แก่ผู้คนมอบคุณค่าให้ทุกคนมอบคุณค่าให้สรรพสิ่ง ทุกสิ่งมีค่าMr.Prakongก็เชื่อแบบนั้นนะครับก็คือว่าทุกคนที่เรารู้จักกันนะวันนี้ มันต้องมีอะไรสักอย่างที่จูนเรามาให้เจอกัน คนที่คิดดีก็จะเจอแต่เรื่องดีๆ ปรัชญาของญี่ปุ่นอันนี้ก็คือว่าการพบกันของทุกคนมีค่าเสมอ อิจิโกะอิจิเอะหนึ่งชีวิตหนึ่งวาระมีค่าเสมอแชร์แบ่งปันเรื่องที่เราถนัดออกไปอย่างตัวผมเองก็แชร์แบ่งปันเรื่องที่เป็นเทคนิคความรู้และประสบการณ์ที่เคยทำ Engineering กับญี่ปุ่นให้เพื่อนๆได้รับรู้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้ง Facebook และ YouTube ที่ชื่อว่าผู้รับเหมาเอาสไตล์ญี่ปุ่นผู้รับเหมาที่ยึดมั่นในหลักการสไตล์ญี่ปุ่นเพื่อพัฒนาประเทศเราสู่ความเป็นประเทศพัฒนาทั้งด้านเทคโนโลยีและจิตใจต่อไปทางผมจะยึดมั่นหลักการนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยขอบคุณครับ